อีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะต้องตรวจสอบกันต่อก็คือเรื่องของราคาผักคุณสิริมาอย่างเมื่อวานนี้เรารายงานกันไปว่าราคาผักของไทยนั้นมันตกลงก็มีการสันนิษฐานเหมือนกันนะครับว่าว่าส่วนหนึ่งมันมาจากผักจีนเนี่ยเข้ามาเยอะเกินไปหรือเปล่าแน่นอนซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันกระทบกับเกษตรกรแต่ก็ทำให้กรมการค้าภายในถึงขั้นออกมาชี้แจงสถานการณ์ทันทีเลยนะครับคุณสิริมา
ค่ะ ค่ะต้องชี้แจงนะเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วก็ทำให้ราคาผักกาดเนี่ยหรือว่าผักกาดขาวที่ลุยที่ชาวภาคเหนือเขาเรียกกันเนี่ยได้รับผลกระทบจากราคาที่ตกต่ำแบบนี้ค่ะก็อาจจะทำให้ถูกตั้งคำถามได้ว่ากระทรวงพาณิชย์ทำอะไรอยู่นะคะเมื่อวานนี้กรมการค้าภายในออกมาบอกนะคะว่าการขายผักในตลาดค้าส่งแหล่งใหญ่ๆยังคงเป็นปกติไม่พบการนำเข้าผักจากจีนมาเยอะจนเกินไปนะคะแล้วก็บอกนะคะว่าตอนนี้ผักเมืองหนาวจากแหล่งผลิตของไทยเข้าสู่ตลาดตามปริมาณผลผลิตที่ออกมาในแต่ละช่วงนั่นเองค่ะ
ครับ อืม
กรณีที่มีเกษตรกรผู้ปลูกผักเมืองหนาวในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็นักวิชาการมีข้อกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากการนำเข้าผักจากจีนแล้วก็ส่งผลให้ราคาผักเมืองหนาวราคาตกต่ำนะคะเมื่อวานนี้อธิบดีกรมการค้าภายในคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมออกมาชี้แจงนะคะว่าทางกรมเองก็ได้มีการติดตามตรวจสอบสถานการณ์การขายผักที่ตลาดที่เป็นตลาดค้าส่งก็คือตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองแล้วก็ตลาดสีเมืองแล้วก็พบนะคะว่าสถานการณ์การขายผักที่นำเข้ามาจากจีนยังคงมีปริมาณปกติไม่ได้พบว่ามีการนำเข้ามากกว่าปกตินะคะซึ่งการนำผักเข้ามาจากจีนขึ้นอยู่กับปริมาณและก็ราคาผักในประเทศด้วยค่ะถ้าหากว่าเป็นช่วงที่ผักเมืองหนาวของไทยออกน้อยก็จะมีการนำเข้ามาทดแทนซึ่งจากการตรวจสอบราคาผักเมืองหนาวในจังหวัดเชียงใหม่พบว่าราคาที่เกษตรกรขายได้ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะเนื่องจากเป็นช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดน้อยยกตัวอย่างอย่างเช่นกะหล่ำปีกิโลกรัมละ 5-6 บาทผักกาดขาวกิโลกรัมละ 7-8 บาทแต่ราคาไม่เท่ากันนะ
อืม ครับ
เมื่อวาน 4-5 บาทเนี่ย
ใช
ค่รับ
7-8 บาทก็เป็นราคาที่เกษตรกรบอกว่าเป็นราคาต้นทุน
อืม
ขณะที่ราคาขายปลีกกะหล่ำปีและผักกาดขาวที่ตลาดสดในจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่กิโลกรัมละ 20-25 บาทภาพรวมในตลาดพื้นที่ภาคเหนือกิโลกรัมละ 15-40 บาทนะคะกรมการค้าภายในบอกว่าได้ติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดจัดสายตรวจเฉพาะกิจเร่งติดตามข่าวแล้วก็ตั้งจุดตรวจเป็นการตรวจสอบการลักลอบนำเข้าอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะถ้าพบปริมาณผักออกสู่ตลาดมากแล้วก็มีราคาแนวโน้มลดลงนะคะกรมการค้าภายในบอกว่าเดี๋ยวจะประสานผู้ประกอบการเข้าไปรับซื้อแล้วก็อีกทางหนึ่งจะใช้กลไกรถโมบายพาณิชย์แล้วก็ไปขายตามจุดต่างๆแล้วก็จะได้ขายตรงไปยังประชาชนซึ่งถ้าหากว่าเกษตรกรพบว่ามีการกดราคารับซื้ออย่างไม่เป็นธรรมโทรไปได้นะคะที่สายด่วน 2569 เดี๋ยวเขาจะเข้าไปตรวจสอบเป็นรายกรณีนะคะ ทีนี้ปลูกยังไงให้ได้ราคาดีล่ะ วันนี้มีตัวอย่างเหมือนกันคุณวีริศ
ครับ
เกษตรกรที่จังหวัดตรังเนี่ยค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ
อืม
ที่เขาบอกนะคะบอกว่าไม่ได้ปลูกแบบว่าเป็นอินทรีย์หรอก แต่ว่าปลูกแบบปลอดภัย ปลูกเองขายเองไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะเขาเรียกว่าผักไร้สารเคมี ใช้ประเภทน้ำหมักชีวภาพที่เขาหมักเอง เป็นปุ๋ยคอก ซึ่งพืชเนี่ยเติบโตได้ดี
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นกะหล่ำปลีเนี่ยค่ะ ราคาดีด้วย เกษตรกรบางคนบอกว่าต้องปลูกพืชที่หลากหลาย แต่ละชนิดแต่ละรอบเนี่ยค่ะ ปลูกไม่มากด้วย ต้องแบ่งเป็นรุ่นๆ ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการต้องจองล่วงหน้านะคะ
ก็ทดลองดูว่าถ้าเป็นอินทรีย์เนี่ย จะได้ผลไหม ถ้าปลูกแบบเนี้ยไม่ต้องใช้เคมีเลยปุ๋ยเคมีเลยจะได้ผลไหมก็สรุปว่าได้ผลนะ
ก็หลายปีอยู่ค่ะประมาณเป็น10 กว่าปีแล้วล่ะ
ปลูกผักอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วราคาเป็นยังไงบ้างคะปีนี้ปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ผักตอนนี้ราคาก็ดีอยู่ค่ะ ประมาณปี65ปลายปีราคาจะดีมาถึงตอนนี้
พอใจไหมคะราคาดีไหม
ใช่ค่ะพอใจค่ะ ถึงปุ๋ยราคาจะสูงหน่อยแต่ว่าถ้าราคาอยู่แบบนี้อยู่ได้ค่ะ
แล้วถ้าต่ำกว่านี้นะคะ
ถ้าต่ำกว่านี้ก็ ต้นทุนอาจจะสูงขึ้นหน่อยเพราะว่าปุ๋ยยังไม่ลงราคาเลย
อย่างปุ๋ย
ทีนี้ก็มีข้อแนะนำสำหรับคนที่อยากจะปลูกขายนะคุณวิลิตคุณเชอสาร
ครับ อืม
หรือคุณตะวันลุ่งก็ได้อะเผื่อจะปลูกนะคะ
ค่ะ
<laughs> วางแผนดีๆเขาบอกนะคะบอกว่าถ้าจะปลูกแต่ละชนิดครั้งเดียวทีละมากๆเนี่ยอย่าไปทำแบบนั้นเดี๋ยวเก็บขายไม่ทันนะคะราคาก็จะไม่ดีด้วยเพราะว่ามันมีมากเกินไป
ครับ อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นกะหล่ำปีหรือว่าผักเมืองหนาวเนี่ยอาจจะปลูกสัก30หัวแล้วก็ทยอยปลูกไม่ให้เก็บพร้อมกันนะคะปลูกหลากหลายเลยค่ะจะปลูกกับดินก็ได้หรือว่าจะลงกระถางก็ได้หรือว่าจะล้อยางก็ได้ยกแคร่ก็ได้เหมือนกันปลูกแบบไร้สารพิษกินเองแล้วก็นำไปขายเองในตลาดนะคะเชื่อว่าคนที่มาซื้อเนี่ยเขาจะได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจว่าเป็นผักไร้สารจริงๆคนปลูกยังกินเองเลยอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ
ขณะเดียวกันก็ไม่ต้องกลัวว่าเจ้าหน้าที่จะมาสุ่มตรวจว่ามีสารตกค้างหรือเปล่าให้เขาเก็บตัวอย่างผลผลิตไปตรวจเลยนะคะจะได้มั่นใจในความปลอดภัยเกษตรกรแนะนำเหมือนกันนะคะว่าถ้าหากว่าผลผลิตออกมาแล้วมันไม่ถูกใจมันไม่สวยเนี่ยค่ะก็ไม่เป็นไรเอาไปแปรรูปเอาไปทำขนมก็ได้นะคะเขาก็ยกตัวอย่างออกมาก็บอกว่าอย่างเช่นช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยค่ะความต้องการก็เยอะขึ้นเหมือนไม่ได้ขออภัยค่ะตรุษ
อืม
ทำค่ะ
จีนความต้องการลดลงราคาเนี่ยก็ลดลงนะคะเพราะว่า
อืม อ่า ครับ
ค่ะ
คนเขาก็เน้นไปซื้อเนื้อหมูเนื้อไก่แต่สำหรับช่วงนอกเทศกาลเนี่ยค่ะอย่างมะระที่เขาถือให้เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะเขาขายส่ง
อืม อืม
ราคา 34 ถึง 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ส่วนผักกาดขาวที่ภาคเหนือ 4 บาท
ครับ
5 บาท หรือว่า 7 บาทถึง
อืม
8 บาท แต่ว่าที่จังหวัดตรังเขาปลูกขายเนี่ยค่ะได้กิโลกรัมละ 25 บาท
อืม
อืม
ราคาจะแตกต่างกันค่อนข้างที่จะมากนะคะ
ต่างกัน
สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าหากว่าบอกผู้บริโภคได้ว่าเป็นผักที่ปลูกเองแล้วก็
ครับ
อืม
ไร้สารเคมีเนี่ยผู้บริโภคหลายคนเขารักสุขภาพไง
ใช่
เท่าไหร่เขาก็พร้อมจ่ายอย่างนี้นะคะ
ครับ
ครับ
อย่างที่คุณสิริมาเล่านี่ก็ทำให้ผมนึกถึงตอนที่ไปเที่ยวที่ลพบุรีไปทุ่งทานตะวันคือไปอยู่ที่หนึ่งเนี่ยคือเขาไม่ได้ปลูกทุ่งทานตะวันเนี่ยทีเดียวนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เขาแบ่งแต่ละแปลงปลูกไม่พร้อมกันเพื่ออะไรครับเพื่อให้ทานตะวันเนี่ยโตไม่เท่ากันพอไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยโดยที่เขารายได้คือโมเดลเนี่ยมันก็คล้ายๆกับที่คุณสิริมาบอกนะครับก็คือปลูกอย่าให้พร้อมกันผลผลิตจะได้ออกทั้งปีเพราะว่าถ้าจำได้อย่างเมื่อวานนี้คุณสิริมาบอกไว้ร้านอาหารบางอย่างเนี่ยนะครับเขาต้องการผักเนี่ยเขาต้องการตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้น
อ๋อ อ๋อ อืม ครับ
อืม
ถ้าเรามีผลผลิตให้ได้ตลอดทั้งปีเนี่ยมันก็น่าที่จะตัดปัญหาเรื่องของสินค้าเกษตรจากจีนที่เข้ามาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
เหลื่อมกันนิดนึงนะครับเพื่อ
สนใจ
ใช่
อืม
ให้ผลผลิตมันออกในช่วงเวลาที่ต่างกันแต่เข้าใจเกษตรกรถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยคือด้วยสภาพอากาศด้วยอะไร
ครับ
ค่ะ
อืม
ด้วยนะครับบางทีมันอาจจะเหลื่อมกันได้ไม่มาก
ค่ะ
2-3 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าถ้าห่างกันมากกว่านั้นเนี่ยบางทีอุณหภูมิไม่ได้อากาศไม่ได้
อืม
ผลผลิตที่ออกมาคุณภาพมาต่างกันอีกก็จะมีปัญหาตอนที่เอามาขายอีก
อาจจะขาดทุนอีกนะคะ
ค่ะยิ่งตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะ
ครับ
ครับ
คุณวิลิตเพราะว่าโอ้โหเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนหรือว่าถ้าเกิดสมมติยิ่งโลกร้อนเข้าไปใหญ่เนี่ยค่ะก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยวางแผนได้ค่อนข้างที่จะลำบากด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
อืม
ครับ